เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เรื่องของเส้นทางสู่ความสำเร็จของ Jk Rowling ไปกันแล้วนะคะ เรื่องของประวัติของ Jk Rowling วันนี้มาให้เคล็ดลับของ Jk Rowling ค่ะ กฎความสำเร็จของ Jk Rowling ค่ะ หนึ่ง ความล้มเหลวช่วยให้คุณค้นพบตัวเองค่ะ Jk Rowling ล้มเหลวหลายครั้งมากในชีวิตค่ะ ล้มเหลวในชีวิตครอบครัว ล้มเหลวในเรื่องของการแต่งหนังสือเขียนหนังสือแล้วสำนักพิมพ์ไม่รับ แต่เขาก็ได้ค้นพบตัวเอง สอง ทำตามความคิดของคุณค่ะ เมื่อใดก็ตามที่เราทำตามความคิดของเรา เราคิดว่าความคิดของเราถูกต้องแล้ว เราเชื่อมั่นว่าความคิดของฉันประสบความสำเร็จได้ ถูกต้องได้ เราอย่าฟังเสียงของคนอื่นค่ะ สาม จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์คุณค่ะ แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรก็ตาม จะมีคนคอยวิพากษ์วิจารณ์ตัวเราเอง เราต้องเข้าใจในเรื่องนี้ค่ะ สี่ จงระลึกถึงตอนที่คุณเริ่มต้นค่ะ ตอนที่เราเริ่มต้นเรามีความฝันเราอยากที่จะประสบความสำเร็จ Jk Rowling ก็เช่นเดียวกัน ตอนที่เขาเขียนหนังสือ Harry Potter ใหม่ๆ อาจจะมีท้อบ้าง ห่อเหี่ยวบ้าง หมดกำลังใจบ้าง เจอมรสุมในชีวิตต่างๆนานา แต่ Jk Rowling ก็ได้ระลึกถึงตอนที่เราเริ่มต้นค่ะ ก็เลยมีกำลังใจและไปต่อได้ ห้า เชื่อมั่นในตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันสำเร็จได้ ฉันทำได้ หนังสือของ Jk Rowling นะคะ เขาได้เชื่อมั่นว่าตัวเขาเองเป็นคนที่เขียนหนังสือดีมาก ดีที่สุด เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ หก เรียนรู้จากความทุกข์ยากค่ะ Jk Rowling ได้เจอความทุกข์ยาก ได้เจอมรสุมของชีวิตต่างๆนานา ได้เรียนรู้ความทุกข์ยาก และเข้าใจความทุกข์ยากค่ะ เจ็ด นึกถึงภาพความสำเร็จ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานึกถึงปลายทางของเราที่เราจะประสบความสำเร็จ เราจะมีกำลังใจค่ะ เราจะมีกำลังใจที่จะทำให้ฝันของเราเป็นจริง เราจะไปต่อได้ แปด จงพยายามค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายาม มีสุภาษิตที่ว่าพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ไม่ล้มเลิกไปก่อนค่ะ Jk Rowling โดนปฏิเสธถึง สิบสอง ครั้ง เขาไม่ล้มเลิกค่ะ และพยายามต่อจนกระทั่งครั้งที่ สิบสาม สำนักพิมพ์ได้ตอบกลับและพิมพ์หนังสือ Harry Potter ในครั้งที่ สิบสาม ค่ะ เก้า ความฝันเป็นจริงได้ Jk Rowling คิดว่าฉันจะต้องเป็นนักเขียนให้ได้ ฉันจะต้องเป็นนักเขียนที่ยอดเยี่ยมให้ได้ ความฝันของ Jk Rowling ก็เลยเป็นจริงค่ะ สิบ ใช้ความสร้างสรรค์ของคุณค่ะ Jk Rowling ต้องใช้ความสร้างสรรค์ หนังสือ Harry Potter ก็เลยได้ออกมาค่ะ ใช้ความสร้างสรรค์ของเรา สร้างสรรค์ตอนไหนบ้าง สร้างสรรค์ตอนที่นั่งรถไฟ แล้วก็เลยได้ไอเดียค่ะ ในเรื่องของ สาม ตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น Harry Potter ไม่ว่าจะเป็น Hermione ไม่ว่าจะเป็น Ron Weasley นะคะ สามตัวละครที่เขาได้สร้างสรรค์ แล้วก็หนังสือของ Harry Potter ก็เกิดมาจากการสร้างสรรค์ของ Jk Rowling ค่ะ เราจงใช้ความสร้างสรรค์ของเราให้เป็นประโยชน์ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเหมือน Jk Rowling ค่ะ นี่คือเคล็ดลับของ Jk Rowling กฎความสำเร็จของ Jk Rowling ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนที่มีความฝัน อยากที่จะทำตามความฝันให้ได้นะคะ เอา Jk Rowling เป็นแบบอย่างนะคะ เขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เขาล้มเหลวมาก่อนนะคะ ในชีวิตไม่ใช่ว่าเขาประสบความสำเร็จเลยนะคะ จงพยายามจงอดทนนะคะ และคิดว่าฉันทำได้ ฉันเป็นได้ ฉันเป็นอย่างที่ฉันฝันได้ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ช่องโค้ชเอสอนการเงินนะคะ จะเอาเรื่องดีๆ บทความดีๆ เกี่ยวกับคนสำเร็จนะคะ แง่คิดข้อคิดต่างๆ มาให้กันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money